เรื่องของ Data Center ครับผม โดยที่ในประเทศไทยครับบริษัทข้ามชาติเนี่ยได้เปิดตัว Data Center สุดไฮเทคในประเทศไทยแล้วนะครับ และมีจุดเด่นตรงที่บริษัทเนี้ยใช้พลังงานหมุนเวียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โดยบริษัทที่ว่านี้นะครับ Data Center เนี่ยเกิดจากความร่วมมือของบริษัทยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศครับ บริษัทที่ หนึ่ง คือ Telehouse ครับผมเป็นผู้นำในการให้บริการด้าน Data Center ระดับโลกนะครับจากประเทศอังกฤษ มาจับมือกับ เอ็ม ดี ดี ไอ ครับเป็นผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคมจากญี่ปุ่นนะครับก็เปิดศูนย์บริการด้าน Data หรือว่า Data Center แห่งแรกในประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับผม Data Center ตัวนี้ครับตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเลยนะครับอยู่บริเวณถนนพระรามเก้านะครับแถวแถวใกล้ๆกับศูนย์ห้างโชว์ ดี ซี นั่นเองครับผมใช้เงินลงทุนทั้งสิ้นนะครับ สองจุดห้า พันล้านบาทครับผม ทีนี้ถามว่าใช้เงินขนาดนี้นะครับเพราะ Data Center นี้ครับมันเป็นอาคารขนาด สาม ชั้นที่มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย เก้าพัน ตารางเมตรครับผมมีกำลังในการรับไฟฟ้าสูงสุดที่ เก้าจุดห้า เมกะโวลต์แอมแปร์ครับผมและใช้พลังงานไฟฟ้าต่อ หนึ่ง ชุดคอมพิวเตอร์นะครับหรือต่อ หนึ่ง rack เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า กิโลวัตต์ครับผมทีนี้รูปแบบของการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่า Data Center แห่งนี้ครับทำสัญญาซื้อไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยนั่นเองครับผมเห็นภาพนะครับดูทันสมัยดูไฮเทคมากๆนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองด้วยครับสาเหตุที่เขาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเพราะที่เนี่ยมองแล้วมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ หนึ่ง เป็นจุดที่น้ำท่วมไม่ถึงฮะเรียกว่าปลอดภัยจากน้ำท่วมมากๆนะครับและอยู่ใกล้กับจุดเชื่อมต่อของบริษัท telco รายใหญ่ๆในประเทศไทยหลายรายครับผมใกล้กับพื้นที่ด้านธุรกิจต่างๆนะครับตัวอาคารเนี่ยผมอยากจะบอกนะครับมันเหมือนเป็น device อัจฉริยะใหญ่ๆอันนึงเลยนะครับตัวมันเนี่ยสามารถรองรับการเชื่อมต่อสัญญาณไฟเบอร์ออปติกได้ทั้งหมด สี่ เส้นครับผมพร้อมเชื่อมต่อกับ telco ทุกรายนะครับในประเทศไทยครับผมโดยที่เขาออกแบบมาเพื่อรองรับนะครับเป็นศูนย์รวมอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้ให้บริการโทรคมนาคมรวมถึงผู้ให้บริการด้านเนื้อหาออนไลน์นะครับซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคลาวด์เครื่องมือบริหารจัดการต่างๆที่ส่งต่อกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตครับผมก็จะถูกดึงมาไว้ที่นี่ครับผม ทีนี้ทางกรรมการผู้จัดการของบริษัท Telehouse เนี่ยคุณเคนมิยาชิตะนะครับเขาบอกว่าด้วยที่ตั้งเชิงกลยุทธ์ใจกลางเมืองนี้จะทำให้ Telehouse เนี่ยเป็น Data Center ที่สามารถใช้งานเครือข่ายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผมและพร้อมต่อยอดสู่การเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับและที่นี่จะเป็นศูนย์ Data Center ที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ครับผมเพราะ Data Center นะครับมันก็เหมือนกับเหมือนกับสมองนั่นเองอ่ะในการเก็บข้อมูลเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลที่สำคัญซึ่งหลายองค์กรจำเป็นต้องใช้นะครับโดยตอนนี้ Telehouse เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาได้ร่วมมือนะประสานงานกับพันธมิตรต่างๆทางด้าน telco หรือว่า cloud แล้วเนี่ยมากกว่า สิบ องค์กรนะครับรวมไปถึงพวกผู้ให้บริการด้านคอนเทนต์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันครับผมทีนี้ Telehouse นะครับที่อยู่ในประเทศไทยอันนี้เนี่ยถือเป็น Data Center แห่งที่ สาม ของบริษัทนะครับที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถ้าพูดถึงทั่วโลกเนี่ยมีแล้วกว่า สี่สิบห้า แห่งทั่วโลกนะครับ โดยที่พออาคารตัวเนี้ยสร้างใหม่ล่าสุดในประเทศไทยเนี่ยมันก็เลยมาช่วยเติมวิสัยทัศน์ เติมภารกิจของบริษัทในการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงนะครับ ลดการปล่อยสุทธินะครับให้เป็นศูนย์หรือว่า net zero carbon emission นั่นเองที่เขามุ่งมั่นว่าในปี สองพันยี่สิบหก จะเกิดนะครับ และพอบริษัทระดับโลกแบบนี้มานะครับเขามีตั้ง Data Center ในภูมิภาคแล้ว สาม แห่ง สี่สิบห้า แห่งทั่วโลกนะครับ ที่นี่มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้สามารถที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนเชื่อมต่อเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อื่นมีที่นี่ผมก็เชื่อว่าก็จะมีตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าจากในวิดีโอเนี่ยอย่างที่ผมบอกไหมครับ มันเหมือนกับเป็น device อัจฉริยะขนาดใหญ่ในรูปแบบอาคารเลยนั่นเองก็ดีใจที่ได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วก็หวังว่าเราจะได้อะไรแบบนี้ที่มันเป็น soft tech มีคนมาลงทุนในประเทศไทยเยอะมากขึ้นครับผม